ฝันเห็นการทะเลาะวิวาท หรือตัวเองทะเลาะเป็นปากเสียงกับเพื่อนบ้านในฝัน ทายว่าจะโยกย้ายหรือมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานไม่สู้ดีนัก ช่วงนี้หากจะพูดอะไรก็ระวังเพราะคนอื่นจะเข้าใจตรงกันข้ามกับคุณ ระวังจะมีปัญหาความขัดแย้งคนใกล้ชิด ระวังต้องทุกข์ยากลำบากใจด้วยเหตุซึ่งเกิดจากบุคคลซึ่งมีวัยอ่อนกว่า ด้านความรัก ช่วงนี้ควรระวังเนื้อระวังตัวให้มาก อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวเกินไป คุณจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานมงคล และอาจจะพบคนที่ถูกใจ จนถึงขั้นเกิดเป็นความรักได้ คุณจะมีโชคจากคนรัก อาจจะเป็นของฝากหรือของขวัญ ดวงการเงินการงาน อย่าให้ใครยืมเงิน ช่วงนี้โอกาสโดนเชิดเงินสูง ต้องคิดตรึกตรองให้ดีๆก่อนตัดสินใจ มีการขัดแย้งกันในทีมงาน ถึงขั้นแตกแยก ท่านจะร้อนใจ เพราะลูกน้องลูกจ้างหรือบริวาร คุณอาจถูกเลิกจ้างโดยไม่รู้ตัว ต้องพยายามทำผลงานเสมอต้นเสมอปลาย อย่าชะล่าใจไปเชียว เลขเสี่ยงโชค เจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งหก เจ็ดห้าหนึ่ง ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ